สวัสดีจ้า เพื่อนๆทั้งหลาย มื้อนี้สิพามากินอ่อมหนูเด้อค่ะเด้อ อ่อมหนูค่ะ มื้อนี้มีหนูมาสามโต นี่ จะมาอ่อมหนูให้กินเด้อค่ะเด้อ หนูนาบ้านเราค่ะ กำลังฟัก กำลังเฮ็ดเป็นตอนอยู่ค่ะ จะมาอ่อมหนู มาเบิ่งเด้อค่ะ วิธีเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ อ่อมหนูอีสานบ้านเฮาเป็นจั่งใด แตกต่างกับทางอื่นอยู่บ่ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ฟักเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆค่ะ มันจั่งเปื่อยไว อ่อมแบบเป็นตอนค่ะ ตอนหนูเป็นตอนเป็นตอนมาค่ะ ฟักเป็นตอนค่ะ นี่ ฟักเป็นตอนเวลามันจั่งเปื่อย เปื่อยง่ายค่ะ หนูนาบ้านเฮาสามโต มีแต่โตใหญ่ๆ มื้อสิมาอ่อมให้เพื่อนๆกินค่ะ มาติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใดอ่อมหนูนี่ แตกต่างกับจังหวัดอื่นอยู่บ่ ทางภาคอื่นอยู่บ่ ทางอีสานนี่ค่ะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ สับก่อนค่ะ สับเป็นชิ้นเป็นตอน หนูตัวบักใหญ่เลยค่ะ สามโต หนูแม่ไข่ มันๆค่ะ หนูมันๆ ลอกหนังเรียบร้อยแล้ว ตอนต้มออกก็มาขูดหนังเรียบร้อยเลยค่ะ สิเอามาอ่อมบาดนี้ค่ะ มาอ่อม สามโต หนูสามโต มาติดตามเบิ่งวิธีอ่อมหนู อ่อมเป็นชิ้นเป็นตอนนี่ค่ะ มาเบิ่งไปเรื่อยๆนำกันค่ะ ฝักเป็นชิ้น ฝักเป็นชิ้น
อยู่ขอนแก่นโทรทัศน์
อืม
เขาเลี้ยงกัน เลี้ยงหนูนี่ขาย
อืม
เบิ่งหนูเพิ่น น้องนุ่นยกงู หนู น้องนุ่นเบิ่งในตัวบักใหญ่โอ
กลับหน้ากลับหลังเนี่ยค่อยๆ
้
หนูหัวขาดแล้ว
หนูตัวใหญ่เลย 3ตัวแล้ว
อืม
เด็ดกับ
น้องนุ่นก็เตรียม
ผักกะเพราค่ะ
เด็ดใบกะเพรานะคะ
มาดูกันเลยจ้า
เด็ดใบกะเพรา
หน่อย
เด็ดใบกะเพราเพื่อสิ
ใส่ผักลงไปแบบนี้นะคะ
ใส่กับอ่อมหนูนี่ค่ะ
ใส่อ่อมหนูค่ะ
เด็ดใบกะเพรา
นี่จ้า
ก็จะมีใบกะเพราใส่
แล้วก็ใส่หัวปลีด้วยนะคะนี่ค่ะ
อันนี้ก็หัวปลีใส่ด้วยนะคะหัวปล
วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องเด็ดให้เสร็จก่อนค่ะ
ี ใส่หัวปลีด้วย น้ำถึงจะ ขาวสวย เพิ่มรสชาติอีกอย่างหนึ่งคือหัวปลีนะคะ
ค่ะ
เด็ดกะเพราใส่ก่อน น้องนุ่นคนสวย
เดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วสำหรับเนื้อหมู เอาเครื่องตำนะคะ ตะไคร้ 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 พริก พริกจะใช้พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง นี่มันถึงอร่อย เขาจะไม่ใช้พริกสุก ค่ะ กะเพราก็เยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พริกแห้ง
เสียงกุญแจดังโป้งลาง
ก็จะมีพริกแห้งแล้วก็พริกไทยนะคะ ทั้งสด ทั้งแห้งเหมือนกัน พริกไทยเอามาตำ เกลือ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือไปด้วย เวลาตำพริกมันถึงตำง่ายแล้วก็ ละเอียดเร็วค่ะ ตำเครื่องปรุงนะคะ นี่แบบอีสานบ้านเรานี่แหละง่ายๆนะคะ มีพริก มีตะไคร้ พริกไทยนะคะ พริกไทยแห้งก่อน
โอเคค่ะ
ตำเครื่องให้แหลกละเอียดก่อนนะคะ เอาเครื่องไปใส่กับ หนูที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ในกับหนูที่เราหั่นไว้เครื่องปรุง รสจัดจ้านเลยค่ะรสจัดจ้านเลยอ้าวไฟกำลังร้อนๆเอามาคั่วค่ะ เอา มาคั่วกับ พริก ที่เราเตรียมไว้นะคะคั่วให้สุก คั่วให้สุก มาดูเอาไฟเตาถ่านนี่แหละค่ะ ไฟเตาถ่าน คั่วไปเรื่อยๆให้สุกค่ะ
นี่หยัง
คั่วกับพริกแกง
ต้นต้นมันเป็นหูหู
ให้สุก โอ้ รสน่าจะเผ็ดจัดจ้านเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนจะสุกนะคะ ขั้นตอน เติมน้ำล้างครกใส่
โอ้ยหัวจัก
ที่เราตำเครื่องปรุง สุกแล้วเราก็เท น้ำใส่อันนี้สำหรับ เครื่องที่เราจะใส่นะคะมีหัวปลี มีต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะคะ กำลังเดือด ค่ะ กำลังเดือด หลังจากที่ใส่น้ำไปแล้วรอให้ หนูเปื่อยหน่อยนะคะให้หนูเปื่อยแล้วใส่ ผักลงไปค่ะถ้า สุกแล้วเปื่อยแล้วใส่ผักลงไปเลยค่ะที่เราเตรียมไว้ มีหอมผักชีลาว หัวปลีนะคะ หัวปลี ใส่ลงไป ค่ะ
มันเป็นขนาดนี้
รสชาติอร่อยแน่ <coughs> ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็คนให้เข้ากัน
อัน
เครื่องปรุงก็เราใส่แต่เกลือตอนที่เรา ตำเครื่องปรุงนะคะ ถ้า ยังไม่นี้เราค่อยใส่เพิ่มเติมยังไม่อร่อยเราค่อยใส่เพิ่มเติมตอน
ปุ๊บปุ๊บ
ตำเราใส่เกลือแล้วนะคะตำพริกตำ เครื่องปรุง สุกเรียบร้อยตักกินแล้วนะคะสุกเรียบร้อยค่ะ
จานเย็น
นี่คืออ่อมหนูอีสานบ้านเราค่ะ อ่อมหนูแซ่บๆใส่มะขามดิบด้วยนะคะให้ส้มให้เปรี้ยว
แม่ กินแม่คนเฮ็ดดีๆดิ
นี่ลงมือทานกันได้ค่ะ นี่อร่อยมากกิน
เขาเฮ็ดเองหมู่ หน้าที่เขาเฮ็ดต้นต้นต้น
ด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะ
แบ่งกันเฮ็ด
ก่อน
พวกใส่ขุยใส่ขุย
กินด้วยกันคนละไม้ละมืออร่อยมาก
เขาอยู่ดงแดง
น้องนุ่นเยี่ยมเยี่ยม
เลย
บ่กล้าก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดโลด
มากินด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ
เยี่ยมใหม่ ครับน้ำ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ไง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามทุกท่านจนครบนะคะขอบคุณมากค่ะ